เดี๋ยวมาดูพระสมเด็จกันนะครับ เป็นพระสมเด็จ ลายเซ็น มั่งมีทรัพย์นะครับ อ๋อครับผม ราคามี 2,000 กับ 3,000
ที่ด้านหลังจะเห็น
อ๋อด้านหลังจะมี เป็นตะกรุดใช่ไหมครับ
เป็นปิดตาเป็นพระปิดตา
เป็นปิดตาเป็นปิดตานะครับ
กระดุมเห็นไหม
เป็นปิดตาอ๋อ
ใช่ อืม
สาเหตุที่ราคา 2,000 3,000 นี่ก็คือ
จำนวนน้อย
สร้างจำนวนน้อยนะครับแล้วก็มี พระปิดตาเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่เม็ดกระดุมอยู่ข้างหลัง
เป็นเม็ดกระดุมอยู่ ด้านหลังนะครับทุกคน แล้วนี่ก็เป็นสมเด็จนี่แบบไม่มีใช่ไหมครับก็ราคา
ใช่ ใช่
300แต่ถ้ามี ปิดตาอยู่ด้านหลังนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็มีพระปิดตา นี้ 1,000 สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบางน้ำชนนะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับให้ทุกคนนะครับบอกบุญนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีหลวงพ่อนงนะครับ นี่ครับมาร่วมงานกันได้นะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงเศียรหลวงปู่โต๊ะนะครับ อินทสุวรรณโนขนาดหน้าตัก 16 เมตรนะครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเวลา 15 นาฬิกา พิธีทักษิณานุปทานอดีตเจ้าวาด บุรพาจารย์และผู้มี คุณูปการต่อวัดนะครับ ก็จะมี 15 นาฬิกา 39 แล้วก็เวลา 16 นาฬิกา 39 เวลา 17 นาฬิกา 34 นะครับก็จะมี พิธีบวงสรวงเทเศียรหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพราะว่าทางวัดก็กำลังจัดสร้าง องค์หลวงปู่โต๊ะอยู่นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่นงของเรานะครับนี่ วัดบางน้ำชนนะทุกคน ก็จะมีพิธี พราหมณ์บวงสรวงทวยเทพเทวานะครับ นี่ครับใครจะ รับเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็รับพระปิดตานะครับนี่มีวัตถุมงคลนะครับ เป็นที่ระลึก วัดบางน้ำชนก็อยู่เจริญนคร 59/1 นะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ภายในวัดนะครับหลังจากแจ้งข่าวแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ ใครมีโอกาสก็มากันได้นะครับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ มา ร่วมพิธีบวงสรวงเทเศียรหล่อ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ นี่เขาก็จะทำพิธี หล่อเศียรหลวงปู่โต๊ะก่อนนะครับ โอ้เสร็จเร็วนะ ตอนนั้นมายังเป็นโครงอยู่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ทุกคนจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ วันอาทิตย์ที่ 11 ถ้าผมมีโอกาสก็จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอ้นี่ก็ แล้วเสร็จเป็นบางส่วนนะครับสวยงามมาก ใครที่ มีกำลังพอนะครับแล้วก็มีโอกาสก็มาร่วมทำบุญได้นะครับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์จัดสร้างรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัตถุมงคลกันครับ
ลองเอาทองแดงนะ
นี่ครับวัตถุมงคลภายใน วัดนะครับ โอ้เป็นเหรียญที่สวยมากทุกคน นี่800นะครับ
กระดาษได้ไหม
กระดาษ
กระดาษสีเราพอมีไหม สั่งทีเดียวไง
กระดาษ A4 ใกล้หมดหรือยังนะ
นี่ครับ
เอามารีบ ตอนทำประวัติใช่ประวัติอะไรกันก็เคยซื้อมาอยู่แล้ว
จัวเช็คกระดาษ A4 พี่หน่อยดิ
โยโย่ไอ้ซองสามซองนี้ใช่ไหมเอามาเก็บไว้ หลัง
ราคาก็มีตั้งแต่600นะครับเหรียญ นี่600 500นี่500ครับลงยา เป็นเหรียญลูกไข่นะครับ มีราคา600 800นะครับแล้วแต่เนื้อครับแล้วแต่เนื้อ
ถูกไหม
เดี๋ยวมาดูพระสมเด็จกันนะครับ เป็นพระสมเด็จ ลายเซ็น มั่งมีทรัพย์นะครับ อ๋อครับผม ราคามี 2,000 กับ 3,000
ที่ด้านหลังจะเห็น
อ๋อด้านหลังจะมี เป็นตะกรุดใช่ไหมครับ
เป็นปิดตาเป็นพระปิดตา
เป็นปิดตาเป็นปิดตานะครับ
กระดุมเห็นไหม
เป็นปิดตาอ๋อ
ใช่
สาเหตุที่ราคา 2,000 3,000 นี่ก็คือ
จำนวนน้อย
สร้างจำนวนน้อยนะครับแล้วก็มี พระปิดตาเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่เม็ดกระดุมอยู่ข้างหลัง
เป็นเม็ดกระดุมอยู่ ด้านหลังนะครับทุกคน แล้วนี่ก็เป็นสมเด็จนี่แบบไม่มีใช่ไหมครับก็ราคา
ใช่ ใช่
300แต่ถ้ามี ปิดตาอยู่ด้านหลังนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็มีพระปิดตา นี้ 1,000 1,000 ก็สังเกตนะครับราคาจะต่างกันเพราะว่า มีตะกรุดนะครับ นี่เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับ65นะครับ เนื้อสมเด็จ84องค์นะครับตะกรุด5ดอกนะครับ แล้วก็มีเนื้อใบลานนะครับ200นะครับ นี่
อันนี้เป็นชุด
โอ้เป็น
ประธานตอนกฐินชุดละ 100,000
โอ้เป็นชุดใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นชุด
นี่หนึ่งชุดเท่าไหร่นะครับ
100,000จ้ะ
100,000นะครับ
เป็นประธานของกฐิน
อ๋อเป็น
อันนี้มันเหลือชุดของชุดก็เลย
ไอ้ตะกรุดทองคำเหรอครับ
ใช่ใช่เป็นประธาน
เป็นตะกรุดทองคำนะครับนี่100,000นะครับ
ข้างหลังจะเป็น
เป็น
มีไม่เหมือนกันทุกองค์จ้ะข้างหลังจะเป็น
โอ้จะมี
ปกมี
ความแตกต่างนะครับ
ใช่
นี่ชุดนี้100,000ใช่ไหมครับ
ใช่ของก็เป็นประธานกฐินตอนงานกฐิน
ประธานกฐินนะครับอ๋อ
งานกฐินถึงจะได้ไปเป็นประธาน100,000จะได้ไป แต่ตอนนี้มันเราทำมาแล้วมันเหลือชุดสองชุดเอง
อ๋อเหลือประมาณ2ชุดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม นี่ครับปิดตาก็จะมี 3,700 สำหรับ ความแตกต่างของราคาก็คืออยู่ที่ตะกรุดนะครับ อยู่ที่ตะกรุดที่ว่าตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงินอย่างนี้ครับ นี่ 2,000 นะครับ
ได้
นี่ 1,000 นะครับ
นี่ เสียนี่ชุดเท่าไหร่
แล้วก็มีพระปิดตาจัมโบ้65นะครับนี่ มี300ก็มีนะครับ300ก็คือไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ราคาที่ว่า 2,000 ขึ้นไปนี่ก็คือไม่มีตะกรุดนะครับอ๋อ200นี่คือไม่มีตะกรุดนะครับขออภัยไม่ใช่ 2,000 นะครับถ้า200นี่คือจะไม่มีตะกรุดนะครับ แต่ถ้ามีตะกรุดราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนี่เช่นนี้ 2,000 แล้วก็นี่700นะครับ นี่ 2,000 เพราะว่ามีตะกรุดทองคำ2ดอกนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ที่จะหล่อเศียร หลวงปู่วันที่11เนี่ย ก็จะมีเนี่ยทำบุญตามเนี่ยจะได้เป็นชุดไป
อ๋อ อ๋อครับผม
ใช่
นี่วันงานใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าทำบุญตามนี้ก็จะมี999 1,500 3,000ก็จะได้ชุด
วันงาน อ๋อก็จะได้เป็นชุดไป
3,000ก็จะเป็นตะกรุดทองคำอย่างนี้ ก็จะมีอยู่ใช่ ก็จะมี
วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภานะครับ
ใช่
ใครมีโอกาสก็มา
ช่วงเย็นนะเทช่วงเย็น
ร่วมบุญกันได้นะครับเย็นๆใช่ไหมครับประมาณ 4-5 โมงถึงทุ่มเนาะ
ใช่ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง ใช่
พิธีก็จะเริ่มนะครับมาร่วมบุญกันได้แล้วก็จะได้รับเหมือนเป็นของขวัญนะครับเหมือนเป็นของที่ระลึกนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ก็คือทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีนะครับพิธีหล่อเศียรหลวงปู่โต๊ะอย่างที่ผมแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ อยากให้มาร่วมงานมากนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับเพราะว่าเราจะได้เป็นพระปิดตานะครับนี่เป็นชุดนะฮะ เป็นชุดนะครับแล้วแต่เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับ
เจ้าแอปพีมันไม่
ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆของหลวงพ่อก็ มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อนงปี 2562 นะครับ แล้วก็มี เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนงนะครับก็ยังมีให้เช่าบูชานะครับ องค์ละ 2,000 นะครับมี 2,000 มี 500 วัตถุมงคลที่ราคาแตกต่างกันก็เพราะว่าแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่ มีตั้งแต่ ตะกรุดยันนะ 1,200 ก็มีนะครับ ก็รุ่นบูรณะอุโบสถก็มีนะครับ 4,000 นะครับด้านในนะครับเห็นไหม นี่
ได้เสร็จแล้ว
แล้วก็มีเหรียญนี้300นี่ก็300นะครับ นี่เป็นชุดอย่างนี้ก็ 3,000 นะครับเป็นพระกริ่งนะครับ
เมื่อวานมันก็พิมพ์จะทักบอกเรามาติดไว้เราจะได้ส่งให้เขาทีเดียวได้ป๊อป
นี่ครับ 2566 นะครับ
ที่พิมพ์มาแล้วเอามาส่งก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
นี่เป็นพระกริ่งก็ยังมีอยู่นะครับ
ฮัลโหล
นี่ชุดหนึ่งก็
ไม่ใช่ใช่
3,000 นะครับทุกคน
แล้วก็มันมีสองแผ่นเพิ่มไปใช่ไหมน้ำแข็งหลอดกับไก่ใช่ไหมื
พระกริ่ง นี่เป็นเสือก็มีเส อนี่300นะครับ
นั่นแหละถ้า
แล้วก็มีมีดหมอนะครับมีดหมอนี่
ได้ได้ได้
1,000 นะครับ
จะได้มาส่งทีเดียวเลยแล้วก็ป้ายใหญ่ป้ายหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์สั่งไง
นี่ครับพระปิดตามี200นะครับ200เป็นปี 2565 นะครับมีทั้งพระสมเด็จพระปิดตา
ห้ามจอดรถจะไปปีน
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่
เอาป้ายห้ามจอดรถ
ฝังตะกรุดนะครับนี่เป็นล็อกเก็ตก็มีครับ
ใช่เอามาก่อนได้ไหมห้ามเพราะมันจะปิดตั้งแต่วันที่9แล้วไม่ให้เขาจอด
แล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อนะครับนี่
9 ถึง 11งดจอด
3,500 นะครับแล้วแต่ขนาด
งดจอดรถเอาห้างงดจอดรถบริเวณวัด
นี่ก็คือ วัตถุมงคลในปัจจุบันของหลวงพ่อนงนะครับ
9ถึง 11
ก็ขอเชิญทุกคนนะครับมาร่วมงานบุญกันได้นะครับ
ใช่
วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภา
ทำมาสองป้ายขนาดยาว 1.20 เมตร
พันธ์ 2567 นะครับ ใครมีโอกาสมีเวลา
กว้าง
ก็มากันได้นะครับแล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลกันได้ครับ
80 เซน กว้าง 80
นี่ก็คือความสวยงามของพระอุโบสถนะครับ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะทุกคน โอ้สวยมากเลยครับ นี่ปูเสร็จแล้วตรงนี้ ตอนนั้นผมมายังไม่เสร็จนะ นี่ก็เริ่มจะเสร็จ เริ่มจะปูตรงกระเบื้องแล้ว ด้านนี้ก็น่าจะ ใกล้แล้วครับ ที่ทุกคนเห็นนั่นก็ จะ หล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับโอ้ผม <laughs> นึกไม่ออก <laughs> ก็มาร่วมงานกันได้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับที่จะมีพิธีเททองหล่อนะครับ แล้วก็จะสร้างรูปเหมือนองค์ใหญ่นะครับเป็น ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นโบสถ์ ซึ่งกำลังสร้างนะครับ ดูภายในครับ โอ้อลังการงานสร้างคน สวยมากนะครับโอ้ ถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่ หนตะวันออกนะครับ ประธานพิธีหล่อเศียรหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนณมณฑลพิธีวัดบางน้ำชนวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 20 นาฬิกาโอ้ 20 นาฬิกา แต่พิธีอย่างอื่นก็คงเริ่มตั้งแต่ 5 โมงนะครับ นี่ครับ จะเป็นพิธีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับก็ถือว่ามาแจ้งข่าวให้ได้ทราบข่าวกันนะครับ งานบุญบอกบุญ หรือใครจะมาเช่าวัตถุมงคลก็มากันได้นะครับวัดบางน้ำชนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ